น้ำไหม
ยังครับ
น้ำครึ่งเอวแล้วอ่ะ
อาชีวะเพชรนะคะ
จะลงเลือกตั้งไง
สมัยหน้าใช่ไหม
อาจารย์เขาไม่รู้ดิเขามาจากไหนอ่ะมันล่องหอกันขนาดนี้
อ่ะ
เฮ้ยเราสองคนล่างนู้นได้ข้าวยังนะ พี่สองคนล่างได้ข้าวยังนะ
เขานั่นนี่ดึงเหลือเข้ามาตรง
เสื้อดำมาเสื้อส้มมานะ
ไม่ขวางนะ เออทำให้มันตรงตรง เออมันจะไม่ขวาง
ไม่เรือลำไหน
แล้วมันจะง่ายเรา
ไม่ต้องแจกสาม
ให้แจกแจกไปลำไปให้ลำหน้าแจกไปก่อน
มาแจกไปก่อน
เราก็ไปทางโน้น
ให้ลำหน้าแจกไปก่อนเลยได้ทีละลำ แต่วัด
น้ำ
อย่างที่ได้สี่เมตร
น้ำสองคนขวดนะเผื่อ น้ำน้ำมันน้อย
ไม่ต้องพูด
ตลาดต้องนั้นเลยเนี่ยตลาดพวกนี่เลย
ตลาดใหม่อะ ไม่ต้องคุยแล้ว
ใช่
ขอน้ำก่อนหนึ่งครับ
หกล้อผมก็อยู่ตลาดใหม่นั่นแหละ
เอาข้าวไปส่งพอข้าวได้ยัง
ไม่พอแล้ว
พอแล้ว
เลยนะครับ
ไปหยิบข้าวไป
ได้ยังคะ
ข้าวได้ยังครับ
ข้าวได้แหละ ลำหน้าเขาแจกมาแล้ว
จะไม่กินกันแล้วข้างใน
ไปเลยไปเลย แต่ระวังหลุด
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอน้ำเลยค่ะ
เอาเลยครับ ประมุกลองลองมาได้สี่เมตรไหม
แบ่งกันนะแบ่งกันน้ำน้อยเข้าไปไหน
ว่าได้สี่เมตรไหมลองไปแย่ด้วย
เฮ้ยนู่นมันล่องสวน
น้ำน้ำสองคนขวดนะน้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวไปให้กล้วยข้างใน เอานมนมเอาเลยเอานมกินนม เอานมเจอพี่เปาเอานมมา
ห้องเธอ
มาแพ็คเลย พี่เปาเอาเนี่ย
สีส้ม
มีกองเลย มีกองไว้เลย
ทานข้าวกันยังครับรับข้าวไหมครับ เดี๋ยวลำผมเลยข้างหลังก็ได้นะครับ
รับข้าวหลังครับนี่ ข้าวข้าวพี่มนุษย์
เอากล่องไหม เอาตูนไว้ตูนไว้
เอาคนละกล่องไว้ก็ได้ครับ
ได้ไปยังครับ
ยังยังยัง
แจกแจกสามคน
พึ่งโบสถ์อะวัด น้ำไหลข้ามกำแพงตลอดในกำแพงวัดน้ำไหลข้ามกำแพง
ครับ เอาน้ำให้เขาด้วยน้ำ
น้ำสองต่อหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปแจกข้างในอีกพ่อเดี๋ยว เอานี่ครับสองคน ฮะเจ็ดใช่ไหม
อ่าได้ได้ได้
หยิบให้เขา
ลุงให้เลยเอาเอาทางด้านนะ
เดี๋ยวนะรับนะรับนะจะไปอ่ะ
ลุงบอกเอาด้ามไปก่อน
อุ้ยสี่ห้า หก อ้าวเจ็ด อ้าวน้ำสองขวด
ไปรับไฟจะดูดไฟไป
เอาตัดยังนะ
จะไปตัดแล้วเนี่ย
ไปตัดเลย ไปตัดก่อน
เอาเร็วเลยนะ
ไม่แจ้งไฟฟ้า
ไม่ต้องทำตัดไฟก่อน
ใครดูเลยนะ
บอกด้วยนะไฟรั่วตรงไหนผมจะให้ลำหน้ามันไป
โอ้ลำหน้าน้ำไปแล้วไม่เป็นไร
ไฟร่วงไหนมาโลดไปก่อน
ทำไมไม่ตัดก่อน
บอกบอก บอกไม่ไม่มีกันไกล เฮ้ยนั่นพี่โนดอะไรลอยมาพี่โนด โอ้ตกใจเลย
แกะน้ำไปก่อนเลย
เลยหน้าเลยเลยหน้าเลย
แกะน้ำไปขวดนึง ครับ อาชีวะเพชรบุรีครับ
อาชีวะเพชรบุรีค่ะ
เบอร์สองครับเบอร์สองครับ
เมื่อเขาพูด
กาเบอร์สองนะครับปีหน้ารัฐบาลหน้า
ไม่ใช่อย่างนั้นที่เขาถามเขาจะกวดน้ำ
อ๋อ
พวกลอยไปแน่ เฮ้ยหมูหันไปละไอ้หมูหันก่อน หมูหันไม่ว่าอะไรกลัวจะรู้เข้าไป
ดูยังไงก็วัว
หลองไม่หลงน้ำเน่าเลยเว้ยเนี่ย หลองไม่ยอมหลงน้ำเน่าเลยเว้ย
ไหนนะ
นั่นน่ะนั่งมุกนะ
แก้ไขไปด้วยนะ
อ่า
วันนี้ต้นได้นะ
ไอเราจะขึ้นไปนั่งผายก็ไม่ได้เพราะคอมีคนดูจม ขึ้นไม่ได้
ไอ้เราขึ้นแม่นางผายอะไรเนื้อแดดลากันไปนะ